เอาละครับก็สวัสดีเจ้ามนุษย์ชาว Rov ทุกคนด้วยครับ วันนี้อยู่ผม MiesniperTV นะครับอ่ะวันนี้เราจะมาสุ่มนะครับ วงแหวน อัญเชิญมือปืนนะครับ น่าจะชื่อนี้เนาะ <laughs> อ่ะก่อนอื่นนะครับเรามาซื้ออ่า เป็นอ่าคัมภีร์นะครับในการอัญเชิญเนาะตรงนี้ครับในร้านค้าไอเทมนะครับ นี่มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้า ชิ้น อ่ะซื้อไปเลยครับ เจ็ดสิบห้า คูปองนะครับอ่าโอเคมันมีอยู่สองแพ็คด้วยกันนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เลยนะอ่ะเราซื้อไปครับประหยัดในการสุ่มนะครับ <laughs> โอเคครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็มาตรงลอตเตอรี่นะครับ วงแหวนอัญเชิญ แล้วก็วงแหวนเวทอ่ามือปืนนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่สี่ชิ้นแล้วนะครับ หาอีกประมาณ อืมสิบเอ็ด ชิ้นนะครับ เราจะได้แลกไวโอเลตนะครับ ผมจะแลกสเปน skin ไวโอเลตนะครับ วันนี้เนาะ ก็วันนี้มีอ่า skin สองตัวด้วยกันระหว่างไฮเตะกับ ไวโอเลตนะครับเออ อันนี้ก็เป็นคาร์เบตนะครับ ผมก็ไม่น่าจะเอานะ ผมเอาเป็น อ่าเป็นซัมเมอร์นะของไวโอเลตนะครับอ่าแล้วก็ไฮเตะร่างนี้ก็สวยเหมือนกันนะ แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นไงตัวนี้ไฮเตะอืม ก็ผ่านไฮเตะไปกันแล้วกันนะครับอ่าอันนี้ก็สวยเหมือนกัน อ่าก็คือตัดสินใจแล้วก็เอาเป็นไวโอเลตกันแล้วกันนะครับเนี่ยอ่า อันนี้ก็ร่างมังกรนะครับ เป็นร่างมังกร Extreme นะครับ ระดับ Extreme เนาะอ่ะมาดูเลยครับ สุ่มครั้งแรกนะครับ ห้า ครั้ง ยี่สิบห้า ตัวนะครับ ไปเลย อืม ลองเขียนแบบนี้ดูดิ <laughs> เห็นหลายอื่น เห็นหลายช่องก็เขียนแบบนี้ไง เอออุ้ยโห ออกมาห้าชิ้น ออกมาสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็มีเอ่อการันตีมือปืนนะครับ อันนึงเนาะ อ่า ไม่รู้เราจะได้อะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในกล่องจดหมายก่อนเลยนะครับ อ่า เมื่อกี้ได้มาห้าชิ้นนะ ได้มาสี่ชิ้นนะครับ ก็เป็นแปดชิ้นแล้ว นี่ไงปืนใหญ่เรามีแปดชิ้นแล้วครับ หาอีก อ่า เท่าไหร่วะ ประมาณเจ็ดชิ้นนะฮะ มาเปิดดูกล่องนี้ดิ โอ้โห ได้ชิ้นส่วนมาครับ ไม่เป็นไรครับ ได้มาเป็นเก้าชิ้นแล้วนะ อ่ะ เหลือยี่สิบห้า ยี่สิบห้าตัวนะครับ ในการสุ่มเนาะ ไปเลยครับ ห้าครั้ง ยี่สิบห้าตัว โอเค จงมา โอ้โห ได้มาสองชิ้นเองนะครับ โอ้โห ก็อย่าลืมนะครับ กิจกรรมนี้ครับ มันเป็นวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ทันก็ อ่า น่าจะต้องรอครั้งหน้านะครับ แล้วก็ มาเปิดดูตรงนี้นะครับ กล่อง อ่า การันตีนะครับ มือปืนนะ มันจะได้ไหมคัมภีร์มือปืนเนี่ย มันจะได้ตัว skin เลยไหม โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ได้ชิ้นส่วนมาก็เป็น สิบสอง ชิ้นแล้วนะครับ โอ้โห หาอีกสามชิ้นนะ อ่ะแล้วลองลองสุ่ม อ่ะตอนนี้เราได้ skin ไวโอแบบระดับ อ่า ต่ำกว่า ต่ำกว่า เอ้ย อะไรวะ ต่ำกว่าข้างบนนะ ข้างบนมันเป็นระดับ Ultimate ไง อ่า แล้วก็ไฮเตะเราก็แลกได้แล้วมันมี สิบสอง ชิ้นเนาะ แต่ข้างบนของ ไวโอ นะครับ มันมีอยู่ สิบห้า ชิ้นนะครับ อ่า แต่ระดับ ASTEEM ก็แพงเกินนะครับ ยี่สิบห้า ชิ้นนะ ผมคงไม่เอาฮะ แพงเกินนะ อ่า โอเคครับ ก็ ยังไม่แลกดีกว่านะ เราไปเอาให้มันครบ สิบห้า ชิ้นดีกว่า เพราะว่า อ่า ไวโอ ที่มันเป็นรูปเป็ดน้อยนะครับ มันจะ อ่า มีท่าวาร์ปนะ ผมชอบมีท่าวาร์ปนะครับ เท่ดีเฟี้ยวดีอ่ะ เดี๋ยวลองไปสุ่มนะครับ ตรงวงแหวนอัญเชิญเหมือนเดิมนะครับ วันวง เอ่อ วงแหวนเวทนะครับ มือปืนเนาะ ไปลองสุ่มครั้งเดียวดูดิ เผื่อจะได้ดวงดีสักหน่อย มาเพื่อน สามชิ้นไปเลยไป <laughs> คงจะมีนะ สามชิ้น อ่า ไม่ได้นะครับ ก็สุ่มห้าครั้งไปเถอะนะ ผมว่าห้าครั้งมันน่าจะดีกว่านะครับ เออ มันน่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆเลย ไปครับ สุ่มห้าครั้งครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองเลยนะ นี่ อักขระพิเศษครับตัวนี้ <laughs> โอเคครับ ก็ได้มาสองชิ้นแล้วนะครับ ก็ขาดอีกชิ้นเดียว เดี๋ยวเราไปเปิดดูที่กล่องจดหมายนะครับ ไอ้กล่องนี้มันมีลุ้น skin ถาวรด้วยนะ เออ ถ้าเผื่อเราฟุกได้ skin ถาวรมาก็ถือว่าดวงดีไปเนาะครับ อ่า ไปเลย วันนี้คูปองเรามีอยู่ หกร้อย คูปองนะครับ เดี๋ยวตอนสรุปตอนท้ายให้ฟังนะว่า ได้อะไรบ้างนะ โอเคครับ ก็ชิ้นส่วนก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ สิบห้า ชิ้นแล้วเนาะ ก็น่าจะ อ่า เอา skin Violet อ่า เนี่ยแหละครับ อันนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดู อ่า ตรง อ่า skin ก่อนนะครับ skin ไหนมันแพงสุดนะ เออนะ เรามาดูก่อนดีกว่านะ skin ไหนมันแพงสุดวะ อ่า skin เป็ดน้อยนะครับ เก้าร้อยสิบ คูปองนะครับ อ่า แล้วก็ skin อื่นของ Violet นะ ได้จากวงแหวนอัญเชิญทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ก็ อืม ได้จากวงแหวนอัญเชิญทั้งนั้นเลยอะ ไม่เป็นไรครับเราเอา skin เป็ดน้อยแหละมันเก้าร้อยกว่าคูปองเราคุ้มสุดแล้วเราว่าเราคุ้มนะเออใครว่าไม่คุ้มก็ไม่เป็นไรนะครับผมว่าผมคุ้มอะ <laughs> แล้วก็ skin วงแหวนเวทอัญเชิญมันก็โอ้โหตั้งยี่สิบห้าชิ้นน่ะ ASTEEM อะแพงเกิน ไม่เป็นไรครับเราเอานี่ครับเป็ดน้อยดีกว่านะครับแลกไปครับสิบห้า ตั๋วนะครับในการแลกโอเค รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Violet Special นะครับแถมกรอบโปรไฟล์ด้วยเห็นไหมล่ะเฟี้ยวเงาะเลย โอเคครับก็ กิจกรรมนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตรง กรอบโปรไฟล์นะครับที่เราได้เมื่อกี้เนาะ ไม่รู้ว่าจะสวยหรือไม่สวยนะอ๋อโดยก็สวยเหมือนกันนะครับ สีทองทองนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ skin นะครับของ skin เป็ดน้อยบ้างนะครับอ่ามันก็ดูแบบ อ่าไม่ค่อยอะไรมากนะครับเอฟเฟกต์ตัวตัวละครนะอืม ก็ ชิวๆดีอะนะ <laughs> ก็ชิวๆดีอ่ะเดี๋ยวเราอัพ skill ไปก่อนนะครับ นี่เป็ดน้อยนี่แบกปืนเป็ดครับ
I'm going to enjoy my vacation.
ก็ยิงไปครับปึ้งจิ้มจิ้มจิ้มจิ้ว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 นะฮะอ่าสไตล์ไวโอเลตนะ ยิงยิงครับโอ้โหแรงจัดเลยวะ เดี๋ยวนี้มันปรับ ulti มาใหม่นะครับมันยิงไกลมากครับยิงทะลุไปฝั่งนู้นเลยทะลุทะลุจอไปเลยอ่ะ อ่าเดี๋ยวโยน skill สองนี่โยนเป็นเป็ดไปครับ นี่ครับขี้แตกไป โอก็มานะครับ patch นี้นะใครแบบไม่รู้ก็ลองไปเล่นดูนะครับโหดนะตัวเนี้ย โอเค ก็ตอนนี้ก็เป็ดน้อยครับ ดูดูวิ่งดินมสายดุกดิกดุกดิกเลย <laughs> ไม่ที่ที่ที่เลือกไวโอตัวนี้เออไม่ใช่หรอกเนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยแหละ <laughs> เซ็กซี่จัดแล้ว skin นี้นะ อ่าโอเคครับ <laughs> ดู ulti ดิดูทะลุหน้าจอไปฝั่งนู้นเลยอ่ะโอ้โห ก็ เดี๋ยวดูท่า warp นะครับท่า warp ของ skin นี้นะครับก็นี่เป็นไงล่ะมีท่า warp ด้วยเฟี้ยวๆนะฮะ อ่าเนี่ยเหตุผลที่เลือก skin นี้นะครับ <laughs> โอเคครับ skin ไวโอก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราดู อ่ามีคูปองเหลือสองร้อยเก้าสิบเอ็ดคูปองมาดูในประตูวิเศษอ่าอัปเกรด skin นะครับอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันเนาะอ่าสำหรับคลิปที่แล้วมีนะครับเราเล่นได้ทั้งหมดห้า skin นะครับหมดไป หนึ่งพันห้าร้อย คูปองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากด re ไปเลยดีกว่าอันนี้มันแบบมันไม่เข้าอ่ะนะมันไม่เข้ากับเราอ่ะ skin พวกเนี้ย เราไม่อยากได้ เดี๋ยวกด re ไปนะครับแป๊บหนึ่ง ก็คือตูเลนมันก็น่าเหมือนกันนะฮะไม่ใช้แค่สี่สิบคูปองเองอ่ะอ่ะ ก็ยังไม่ได้นะครับก็ยังไม่ได้ skin ที่เราพอใจอีกนะผมจะเอาเรียวมะนะครับเรียวมะ ยาคูซ่านะครับ ยาคูซ่านะยาคูซ่าไม่ใช่ยาคูซ่า โอเคครับเดี๋ยวกดรีไปอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ อ่าสองร้อยกว่าคูปองนี้เราจะจะสุ่มหมดหรือไม่เราจะได้ไหม skin เรียวมานะอ่าใช้แค่ห้าสิบคูปองนะครับแล้วก็ยี่สิบห้าเหรียญ อ่าเงินนะครับเรามาซื้อเหรียญที่ร้านค้าไอเทมนะครับ อ่าแล้วก็ ซื้อเป็นร้านค้าหรือซื้อเป็นเหรียญถาวรดีกว่านะครับนะครับอ่าเราขาดประมาณแปดเหรียญนะครับเราก็กดไปครับปริมาณแปดเหรียญนะครับใช้ไปเพียงสิบหกคูปองเองนะครับโอ้โหถูกมากถูกเหลือถูกแล้วครับเนี่ย <laughs> โอเคสิบหกคูปองนะครับแล้วก็เรามาซื้อตรงนี้ครับห้าสิบคูปองแล้วก็ ใช้อีกยี่สิบห้าเหรียญนะครับในการแลกนะฮะอัปเกรดเป็น skin ระดับ legend นะครับอ่าเร็วมะ ระดับ legend นะ อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ skin นี้เดี๋ยวเราไปรับที่ เดี๋ยวเรารีดูอีกรอบนึงก็แล้วกันตอนนี้เหลือตั้งร้อยเก้าสิบเหลือร้อยแปดสิบกว่าคูปองเนี่ยแปดสิบเก้าคูปองนะครับ ก็ไม่ได้นะ <laughs> รับไปเถอะครับนะไม่ต้องไปเสียคูปองเพิ่มดีกว่าโอเคครับก็เรียวมะยากุซ่านะครับอืมเป็นไงล่ะ สักยันต์เต็มตัวเลย <laughs> แล้วมาดู skin ของเรียวมะนะครับเรียวมะของผมก็มีหลาย skin ด้วยกันนะครับมีระดับ limited นะครับแล้วก็อุลตร้าแมน แล้วก็ได้มาล่าสุดเนี่ยครับ Legendary ก็เป็น ยากุซ่านะครับ ดูสักยันต์เลยครับโหโคตรเฟี้ยวอะโหดจัดเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ของ skin ของเรียวมะกันหน่อยนะครับว่าจะโหดหรือไม่โหดนะครับ ไป อ่าแล้วก็ เรียวมะนะครับก็เป็นตัวที่แบบเก่งใช้ได้เหมือนกันนะแบบ ต้องมีตัวยืนให้โหดเหมือนกันนะครับเป็นตัวระยะโซนระยะเห็นไหมมันตีไกลอยู่นะ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ warp ไม่มีนะครับอ่าแล้วก็การพุ่งข้ามอ่าสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับมันก็ทิวนะครับอ่าอารมณ์เหมือนนาคอสอะนะ แต่เป็นนาคอสที่ล่างแบบทิ่มได้นี่ครับแรงจัด นี่ครับ อ่าเรียบร้อย หนึ่ง kill ไป ก็ทิ่มแทงไปครับ อ่า อ่ากรณีในการข้ามกำแพงนะครับถ้าเราข้ามกำแพงได้นะครับมันจะ ให้เรากด skill หนึ่งได้สองครั้งเห็นไหมมันจะขึ้นสองครั้งอ่า สำหรับอ่าถ้าเรากด skill หนึ่งแล้วไม่โดนศัตรูหรือว่าไม่โดนสิ่งก่อกีดขวางนะครับมันจะไม่ อ่า มันจะไม่สามารถกดได้สองครั้งนะมันกดได้แค่ครั้งเดียวนะครับนี่ครับอันนี้กดได้สองครั้งเพราะโดน creep ไง อ่า ulti ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แบบอ่าไม่ได้หวือหวาอะไรครับเอฟเฟกต์เนาะก็มีเป็นดอกซากุระแต่ ทรงมันเท่ไงดูดิทรงทรงมันยากุซ่า <laughs> เจ้าพ่อยากุซ่า เออ นะครับทิ่มไปครับว่าแรงจัดเลย อ่ะเดี๋ยวลองเนี่ยครับมันก็ได้ stack นะครับ กลิ้งได้สองครั้งเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับตัวนี้นะ ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมกลิ้งแบบไม่โดนอะไรให้ดูนะครับ เนี่ยครับมันจะได้กลิ้งได้แค่ครั้งเดียวนะถ้าเรากลิ้งโดนนะครับมันจะกลิ้งได้สองครั้งเอาง่ายๆเลยนะครับอ่า stack สีแดงๆที่มันอยู่ใต้เลือดขึ้นเต็มนะครับมันจะตีไกลได้นะครับอ่า ตีธรรมดานะครับตีไกลได้เนาะ อันนี้คือ ulti นะครับ เนี่ยครับ stack แดงนะครับมันเต็มเมื่อไหร่เราจะตีไกลได้นะครับอ่ะสำหรับ skin เรียวมะก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคูปอง เรามาสุ่มตรงนี้เลยดีกว่านะครับอย่าไปเหลือนะครับคูปองนะ <laughs> เออเผื่อฟุกได้เลยยังไงนะเยน่าเนี่ยเอออยากได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ค่อยได้เล่นนะไม่ไม่เคยเล่นเลยตัวนี้ แต่ก็อยากได้ไปหมดอ่ะ อ่ะสุ่มไปครับมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจาก คูปองจากยี่สิบเก้าตอนนี้เป็นห้าสิบเก้าแล้วฮะโอ้โหเอาเรื่องกันนะครับ ได้อะไรโอ้โหได้ผมมานะครับผมนี่มีแล้วด้วยโอ้โห ไปครับ ครั้งสุดท้ายครับ โอ้โหได้ทรงผมใหม่เลยนะครับขอเป็นตัวละครได้ไหมเอ้ตัว skin เลยได้ไหม ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับหมดแล้วประมาณนี้กันแล้วกันนะครับเหลือยี่สิบแปดคูปองอ่ะเดี๋ยวเรายี่สิบแปดคูปองเดี๋ยวเราไป สุ่มเพิ่มอีกกันแล้วกันนะครับผมก็ไม่สุ่มต่อแล้วครับ skin นี้มันน่าจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> อ่ะไปดูตรงร้านค้าอีกนะครับร้านค้านี้ก็จะมี อ่ามีกล่องที่น่าสุ่มก็นี่ครับห้าคูปองนะครับเรียวไอของทาชินะครับโอ้โหเราคงไม่สุ่ม เราคงกล่องอื่นมันคงไม่มีถูกกว่านี้แล้วแหละเอาอันนี้กันแล้วกันครับห้าคูปองครับไปครับจัดไปไปจัดไปให้หมดเลยฮะ อ่ะไม่ได้เกินอ่ะยี่สิบห้าคูปองแล้วกัน เปิดครับ อะไรโอ้โหไม่ได้นะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับคลิปนี้ก็หมดไปหกร้อยกว่าคูปองนะได้สอง skin เนาะ skin ไวโอแล้วก็ skin เรียวมะนะครับอ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ